นะคะทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นหมี่หรือว่า เส้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมจีนนะคะ เดี๋ยวต้มก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน ใบมะกรูดพริกนะคะ อันนี้แหย่ พริกแกงแล้วก็กะทินะคะทุกคน ไก่ที่หั่นไว้นะคะทุกคนพริกแกงหอมมาก ค่ะทุกคน คือต้มใส่น้ำไว้แล้วอะไรเงี้ยแม่ใส่ช้อนนึง น้ำปลาค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าหอมมาก ไม่หวาน ใส่เป็น3ช้อนไปเลยจ้า ดีมาก มันอร่อยมากรสชาติถูกใจแม่หิวแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นเส้นบะหมี่นะคะ แล้วก็ ผักกะหล่ำ จะใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าแม่จะใส่ราด กับ เส้นขนมจีนมันเป็นเส้นบะหมี่ค่ะทุกคนไม่ใช่เส้นขนมจีน อ๋อยก็จะไม่ทำน้ำข้นนะคะแม่จะทำน้ำใส เป็นแบบนี้เลยค่ะ โอ้ ไก่ ร้อน ไก่ที่นี่มันจะนิ่มๆนะคะทุกคนมันไม่หยาบเหมือนไก่บ้านเราอะไรเงี้ย แต่เรนชอบไก่บ้านเรามันหยาบๆดี เส้นบะหมี่ค่ะ ตอนแรกก็งงนึกว่าเป็นเส้นขนมจีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจก็เลยซื้อมาก่อน อร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าเกิดคุณพ่อทานด้วยก็จะไม่ใส่น้ำตาล